สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวหนุ่ม channel มาแล้วครับผม มื้อนี้นะครับเนาะบ่าวหนุ่มมาอยู่ที่นะครับคอก ที่ฟาร์มของกุ้งเจริญทรัพย์นะครับเนาะ นะครับผม มื้อนี้ก็พี่กุ้งเพิ่นมาอยู่นะครับผมเพิ่นไปส่งงัวนะครับเนาะบ่าวหนุ่มก็ แต่บ่าวหนุ่มก็ได้ขอเพิ่นแล้วนะครับพี่น้องครับขอเพิ่นมาย่างถ่ายคอกนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับผมบ่าวหนุ่มสิมาเว้าถึงเรื่องนะครับ เรื่อง งัว F นะครับเนาะงัวจด F นะครับเป็นจังไดนะครับแล้วก็ ราคาเพิ่น ดีจังไดนะครับเนาะแล้วก็ เป็นประโยชน์ต่อคนพัฒนาสายพันธุ์งัวจังไดพี่น้องครับ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเนาะที่บ่าวหนุ่มในเมืองได้ศึกษามานะครับเนาะ ก็ตอนนี้นะครับผมขอพี่กุ้งนะครับผมก็ได้ เพิ่นได้จดทะเบียนฟาร์มนะครับเนาะเพิ่นก็สามารถนำงัวมา จด F มาพัฒนาได้พี่น้องครับซื้อแบรนด์เพิ่นนะครับผม ซื้อแบรนด์เพิ่นชื่อแบรนด์ 9KM นะครับเนาะ 9KM นะครับผม เพิ่นก็มีหลายตัวนะครับตอนนี้นะครับพี่ ขออภัยเสียงลมนะพี่น้องเด้อเสียงลมนะครับผมบ่ค่อยชัดเจนนะครับเนาะ หนุ่มสิไล่มือนะครับผมว่าเพิ่นมีตอนนี้เหลืออยู่จักตัวนะครับเนาะ1นะครับ2นะครับ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16เพิ่นเหลืออยู่ประมาณ16ตัวนะครับน้องงัวเพิ่นนะครับ <laughs> แต่ว่าพี่กุ้งนะครับผมเพิ่นก็ได้จดทะเบียนฟาร์มนะครับเนาะเพิ่นก็ มีงัวจด F พี่น้องครับหลายตัวนะครับผมไล่จด F นะครับเนาะ พี่ครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับผม 9KM นะครับเนาะ ซึ่งเพิ่นก็เป็นข้อดีพี่น้องครับนะครับเนาะ คือฟาร์มเพิ่นนี่ครับเป็นฟาร์มงัวเงินแสนนะพี่น้องเนาะ เป็นฟาร์มงัวเงินแสนนะครับผมงัวเงินแสน ฟาร์มงัวเงินแสนนะครับ กามันก็ซอยให้นะครับ เพิ่นนะครับสามารถอัพราคางัวขึ้นได้นะครับเนาะ เนื่องจากว่าเพิ่นได้จดทะเบียนนะครับโดยก็ได้ตอกเบอร์ตีเบอร์นะครับจด F นะครับเนาะ ถ้างัวแม่ใดนะครับผมงัวแม่ใดเพิ่น ตัวแม่นะครับงัวโคแม่ลูกนะครับเนาะตัวแม่นี่มีใบนะครับตัวลูกมีใบนะครับเนาะ กาแม่ก็สิจดเป็น F1 นะครับผมลูกเป็น F2 นะครับเนาะ มันก็สิ อัพราคาขึ้นเนี่ยนะครับเนาะแล้วก็ ข้อดีของการจด F นะครับเนาะมันสิเป็นการพัฒนาสายพันธุ์วัวนะพี่น้องครับสายพันธุ์วัวนะครับ ผู้ที่อยากเพิ่นที่อยากมี คนที่เพิ่นอยากมีงัวเลือดร้อยนะครับเนาะ งัวเลือดร้อยนะครับผมเพิ่นก็ได้พัฒนานะครับจาก F1 F2 F3 F4 F5 นะครับผม ก็ ปัจจัยหลักนะครับเนาะข้อสำคัญนะครับผม งัวที่จด F นะครับเนาะ ต้องมีใบนะครับมีใบมีหลอดนะครับของตัวนั้นๆนะครับผมเพื่อ สิได้รู้ที่ไปที่มาของพ่อแม่พันธุ์นะครับของ สายพันธุ์ทางพ่อแล้วก็ นะครับผม ก็จั่งสิสามารถจด F ได้พี่น้องครับ ถ้างัวบ่มีใบมีหลอดนะครับเนาะ เพิ่นก็บ่รู้ว่างัวตัวนี้นะครับเป็นลูกตัวใดนะครับสายพันธุ์มาจากไสนะครับต้นตำรับสายพันธุ์นะครับเนาะก็บ่สามารถ ที่จด F ได้นะครับผม โอ้ตัวนี้บ่แม่นเลือดร้อยบ่พี่น้องครับ ของฟาร์มเพิ่นนะครับเนาะโอ้ งามขนาดพี่น้องครับ สุดยอดนะครับมึงที่ละครับเนื้อหนังนะครับ บักปูตัวนี้นี่ปู เลือดร้อยบ่นี่ สุดยอดนะครับ ก็บ่มีอะไรพี่น้องครับมันก็เป็นข้อมูลนะครับผมมันก็ตามที่เรารู้จักกันนะครับตามที่หลายๆคนรู้นะครับเนาะว่างัว F นะครับผมอาจสิแพงกว่างัว บ่ได้จด F นะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นเบิ่งบอกบ่งบอกที่มาที่ไปของสายพันธุ์พี่น้องครับ นะครับสามารถนะครับรู้นะครับว่าตัวนี้เป็นลูกพ่อใดนะครับลูกพ่อใดนะครับเนาะแล้วก็สิพัฒนาต่อ ไปได้จั่งใดนะครับเนาะ ครับ สิพัฒนานะครับโครงสร้างนะครับให้เป็น งัวเลือดร้อยหรือว่าให้เป็นงัวที่มีเลือดสูงนะครับเนาะเราก็สามารถเบิ่งได้นำ F นะครับ แต่ว่าบางตัวนะครับบางตัวเป็นงัวลูกผสมนะครับเป็นงัวบ่ได้จด F นะครับแต่ว่า เลือดสูงนะครับเนาะ ซึ่งเราเบิ่งได้จากสายตาเราก็รู้พี่น้องครับว่างัวตัวนี้นะครับกรรมพันธุ์ดีนะครับเนาะ แต่ว่าก็ยังว่าแหละพี่น้องครับมันบ่มีหลักฐาน ลายลักษณ์อักษรนะครับเนาะบ่มีข้อมูลที่บอกว่างัวตัวนี้เป็นลูกพ่อนั้นพ่อนี้นะครับเนาะ บางตัวนะครับเนาะงัวเลือดร้อยนะครับผมเป็นเลือดร้อยนะครับแต่บ่มีใบนะครับเนาะ ซึ่งผู้เขาเลี้ยงมาเขารู้นะครับผมเพราะว่าอาจจะเป็นคนเลี้ยงเป็นงัวลูกคอกนะครับเนาะ เห็นการพัฒนาการ เป็นงัวสมพอนั่นพอนี่ก็โตลูกงามนะครับผมแต่ว่า เขาเลี้ยงมาหลายปีพี่น้องครับเขารู้ว่าเป็นเลือดร้อยนะครับผมเพราะว่าเขารู้พันธุกรรมทางพ่อทางแม่มานะครับเนาะว่ามัน เป็นลูกตัวนั้นลูกตัวนี้นะครับออกมาสมตัวนั้นสมตัวนี้เขารู้นะครับเนาะแต่ว่ามันก็บ่มีใบการันตีนะครับผม ว่าเป็นเลือดร้อยนะครับเนาะ ก็มันก็ยากต่อการเอาไปพัฒนาต่อพี่น้องครับ แต่ก็ คือว่าแหละครับผม <laughs> ลูกผสมบางตัวก็งามพี่น้องเนาะครับแต่ขึ้นชื่อว่างัวมี F นะครับผมงัวมีใบ F นะครับมีใบเพชรนะครับน้องวัวจด F นะครับจะขึ้นชื่อว่างัว F นะครับผมก็ สามารถทำราคาได้สูงอยู่นะครับเนาะแล้วก็สามารถพัฒนาได้พี่น้องครับพัฒนาสายพันธุ์ได้ง่ายนะครับผมเพราะว่ามีใบมี F มีใบมีหลอด มีใบเพชรจด F นะครับผม มากัดต่อยอดด้วยนะครับเนาะซึ่งตอนนี้นะครับพี่กุ้งมึงเพิ่นจะไล่นะครับไล่จด F นะครับ ไล่ตอกเบอร์ตีเบอร์นะครับเนาะหลายๆตัวพี่น้องครับหลายๆตัวนะครับผมบ่าวหนุ่มบ่ได้มา มึงนะครับช่วงนี้นะครับเพราะว่าบ่าวหนุ่มบ่ว่างนะครับเนาะ พี่กุ้งก็บ่ว่างนะครับผมเพิ่นก็ติดงานนะครับเนาะ นะครับก็เลยบ่ได้มาถ่ายคลิปเพิ่นนะครับผม โอ้ นะครับ เพิ่นก็ขายไปหลายแม่เลยพี่น้องครับ <laughs> โอเคนะครับบ่าวหนุ่มสิพยายามหาข้อมูลนะครับมาให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ เป็นแนวเชิงวิเคราะห์นะครับผมเชิงวิเคราะห์แล้วก็ เป็นความคิดส่วนตัวนะครับผมในการบรรยายนะครับเนาะนะครับ ส่วนมากก็สิพาเบิ่งงัวพี่น้องครับเบิ่งงัวเบิ่งหยังไปนะครับเนาะอาจสิหาสาระบ่ก็ได้พี่น้องครับ <laughs> โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกด Subscribe นะครับเนาะ กันคลิปหน้าพี่น้องครับ สวัสดีครับ